สวัสดีครับสวัสดียามเช้าวันนี้อากาศสดใสมากครับอยู่กับโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง วันนี้พาเจ้าบ่อทอง หาใส่ปุ๋ยอ้อยอีกแล้วครับ ฝนตกสองวัน ได้โอกาสมาหาใส่ปุ๋ย มาเจอเจ้ารถซันนี่นี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ครับซันนี่โอ้โหอย่างใหญ่นะครับ นี่ อันนี้อันนี้ทีมงานไหนครับ อ๋อ ฮะ โอ้อูสงวนศักดิ์คัน ที่เดียวกับผมไปเอามาเลยครับ กับอาจารย์ต้อมเนี่ยอูเดียวกับอาจารย์ต้อมอาจารย์ตามเลยนะเนี่ย อูสงวนศักดิ์ นี่ครับ เดินทางต่อไปครับไปบ้านประทัดบุ อูสงวนศักดิ์ ได้ เดินมาเกือบสามสิบโลแล้ว ถึงหน้างานเยอะ ถ่ายให้ดูต่อ